ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อเรามาอยู่ที่ตลาด เจ เจ หรือว่าตลาดต้นไม้วันพุธพฤหัสกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา อะไรนะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของไม้ใบกัน หัวข้อในวันนี้ก็คือไม้ใบใบละล้าน เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตอนนี้ไม้ใบเขาขายอะไรกันบ้าง โอเค ไปกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอ่ามอนสเตล่าเหมือนกัน เป็นมอนสเตล่า Giant แต่ปกติแล้วเนี่ยมอนสเตล่า Giant มันสีเขียวใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมันด่าง เราก็เลยมันอ่าเขาก็เลยเรียกว่าเป็นพันธุ์ ไทคอน ต้นเนี้ยเป็นต้นที่ได้จากการ tissue culture คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ อายุประมาณ หนึ่ง ปี ราคาอยู่ที่ประมาณอ่าหกพัน บาท ครับ อ่าส่วนต้นนี้นะครับเป็นมอนสเตล่าเหมือนกัน เป็นมอนสเตล่าพันธุ์ Albo อ่าเป็นไม้นำเข้าจากฮอลแลนด์นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นเองอ่า ส่วนอันนี้ อ่าเป็น เป็นมอนสเตล่า Albo เหมือนกันนำเข้าเหมือนกันจากฮอลแลนด์แต่ว่าไซส์ย่อมลงมาหน่อยสำหรับ ผู้อะไรนะ ผู้ย่อมเยาอ่าราคาอยู่ที่สองหมื่น ห้าพัน บาทครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการด่างกัน อันนี้การด่างแบบมอนสเตล่า Albo แบบนี้มันเป็นการด่างที่เรียกว่า chimeral variegation คือความด่างแบบ chimeral การด่างแบบรูปแบบการด่างแบบนี้ที่อ่ามันจะเป็นการด่างของการเกิด genetic mutation คือการเกิดการกลายพันธุ์ของ ยีนหรือเนื้อเยื่อของเซลล์ภายในใบ แต่ว่ามันจะเกิดเฉพาะบางจุดเท่านั้น ดังนั้นพอมันเกิดเฉพาะบางจุดเนี่ยมันเลยทำให้ความด่างเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ ซึ่งความไม่สม่ำเสมอนี่แหละมันทำให้ ใบไม้เนี่ยมีลักษณะ เกิดลักษณะสวยงามแปลกแล้วก็ หายากมันเลยเป็นเข้ากับรสนิยมของคนบางคนซึ่งทำให้ราคาพวกนี้มันสูงขึ้นมาได้ ครับผม ถ้าเราพูดถึงเรื่องราคานะครับเราลองไปเปรียบเทียบสองต้นนี้ทำไมราคามันต่างกันทั้งที่มันเป็นพืชสกุลเดียวกันอันนี้มันเป็น พืชสกุลเงินพืชสกุลเงินไหลมาคือซิงโกเนียม อย่างอันเนี้ยราคา เจ็ดพันบาท แต่อันเนี้ยราคาห้าร้อยบาททำไมราคามันถึงต่างกันใช่ไหม อ่ะถ้าพูดในแง่ของ การตลาดเนี่ยก็คือต้นต้นที่เป็นราคา เจ็ดพัน บาทเนี่ย เพราะว่าพืชพวกนี้มันเป็นพืชที่อยู่ในระดับบนละอยู่ตลาดบนคือเราขายในเลเวลของ global scale คือ ทั่วทั่วโลกเลยเนเธอร์แลนด์ยุโรปอเมริกาประเทศไทยดังนั้นราคามันจะแตะอยู่ที่ประมาณเนี่ย เจ็ดพัน บาท แปดพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทแบบแบบนี้อยู่ range นี้แต่ลองกลับมาดู พืชในชนิดนี้ พวกวาไรตี้เนี้ยที่ราคาอยู่ที่ประมาณอ่าห้าร้อยบาทเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วมันเป็นไม้ที่ขายอยู่ในบ้านเราประเทศไทยเท่านั้น แต่ทีเนี้ยพืชพวกนี้มันอยู่ในกระแสอยู่ตอนนี้เพราะว่าดาราเขาก็โพสต์ใช่ไหมเขาเขาซื้อขายกันอยู่ ปกติแล้วราคามันอาจอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทแต่พอมันขึ้นมาที่กระแสเนี่ยมันก็เลยขึ้นมาที่ห้าร้อยบาท แต่ราคามันอยู่ในเรนจ์นี้แหละนี่คือข้อแตกต่างของ ราคาสองพันนี้ในแง่ของเศรษฐศาสตร์หรือการตลาด ส่วนที่อื่นก็คือ ที่แพงกว่าเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะมีด่างมากกว่าสวยกว่า ต้นนี้ก็ความแปลกก็แตกต่างกันนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาสอง variety นี้แตกต่างกันครับผม ครับคราวนี้เรามาดูการด่างอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการด่างที่เรียกว่า natural variegation หรือว่าด่างแบบธรรมชาติพวกนี้มันจะเป็น pattern genes คือ ไม่ว่าเราจะ เอาต้นนี้ไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือว่าเอาไปเพาะด้วยเมล็ดหรือว่าเอาไปเพาะด้วย การปักชำอะไรก็ตามเนี่ย ต้นใหม่หรือต้นอ่อนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรูปแบบเดิมก็คือด่างแบบนี้แหละขาวอยู่ข้างนอกเขียวอยู่ข้างในเพราะว่ามันถูกควบคุมด้วยจีนอยู่แล้วก็คือพันธุกรรมของมันเองนั่นเอง โอเคครับ ครับอ่ะคราวนี้เรามาดูการความด่างแบบแบบที่สามกัน ความด่างแบบนี้เรียกว่าอ่า reflective variegation ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยอย่างเช่นพวกแก้วหน้าม้าอย่างนี้เราเห็นใบหนึ่งใช่ไหมเอ่อ reflective variegation เนี่ยคือการด่างที่เราสังเกตเห็นได้จากบริเวณเส้นกลางใบแล้วก็เส้นใบหลัก เราจะเห็นว่ามันเป็นสีออกขาวๆเทาๆ ซึ่งการเกิดสีขาวๆเทาๆแบบนี้มันเกิดมาจากเอ่อ ชั้นของแผ่นใบที่ มีการบรรจุชั้น มีการบรรจุรงควัตถุคลอโรฟิลที่แตกต่างกันนะเดี๋ยวผมอธิบาย ชัดๆอีกทีหนึ่งก็คือ จินตนาการว่าสมมติแผ่นใบใบหนึ่งนะมันจะมีสาม layer มีชั้นบนสุด ชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่างสุด ในแก้วหน้าม้าเนี่ยชั้นล่างสุดจะถูกแพ็คด้วยเซลล์ที่บรรจุ รงวัตถุคลอโรฟิลไว้ทั้งหมด ดังนั้นเหมือนกับ background ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีเขียว ทั้งหมดเลยนะทั้งแผ่นใบรวมทั้งบริเวณเส้นกลางใบด้วย แต่หลักคราวนี้เรามาดูชั้นบนสุดคือ upper layer upper layer เนี่ยมันจะเป็นเหมือนชั้นฟิล์มเคลือบเอาไว้อ่ะทุกคนก็โดนเคลือบกันหมด แต่สิ่งที่แตกต่างกันของพืชพวกนี้ก็คือบริเวณชั้นกลาง ชั้นกลางเนี่ยบริเวณที่เราเห็นเป็นแผ่นใบสีเขียวๆเนี่ย มันก็จะเป็นเซลล์ที่ถูกบรรจุด้วยรงวัตถุคลอโรฟิลไว้อยู่แล้ว มันก็เราก็เลยเห็นเป็นสีเขียว แต่ว่าไอ้ตรงบริเวณเส้นกลางใบกับเส้นใบหลักที่เราเห็นเป็นสีเทาๆเนี่ย เนื่องจากบริเวณชั้นกลางเนี่ย อ่ามันเป็น air space หรือว่าช่องว่างไว้เฉยๆ ดังนั้นการที่เป็นช่องว่างไว้เฉยๆเนี่ย เวลาแสงแดดมันกระทบลงมาแล้วเนี่ย แล้วมันสะท้อนกลับมาที่ตาเราอะเราก็เลยเห็นเป็นเทาๆขาวๆเหลือบๆครับผม ครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่มีลักษณะความด่างที่เรียกว่า reflective variegation เช่นเดียวกับต้นแก้วหน้าม้านะครับ อันนี้ต้นนี้ก็คือหัวใจแนบ อ่ะเรามาดูลักษณะอย่างเช่นตรงนี้ที่ผมชี้ตรงนี้ เนี่ยลักษณะที่เห็นเป็นเทาๆเหลือบๆตรงนี้เวลาเราทำทำตา เอ่อหลบไปหลบมาเนี่ยเราจะเห็นแสงมันสะท้อนเป็นสีเทาๆเงินๆความด่างคือเป็นลักษณะ แบบ reflective variegation นั่นเองครับ ส่วนมากนะครับคือไม้ใบเนี่ยมันจะมักจะอยู่ที่เราเล่นกันอยู่ในทุกวันนี้มันมักจะอยู่ในวงอาราซีอีพวกวงบอนวงอะไรพวกนี้อย่างเช่นต้นนี้ สมัยก่อนนะเขาเรียกว่าต้นแก้วหน้าม้าอย่างเงี้ยอยู่ในสกุลอาโรคาเซีย ในวงอาราซีเหมือนกันอ่ะถัดมาอย่างเช่น ต้นนี้อ่ะต้นนี้ อันนี้เป็นพวกหน้าวัวเหมือนกัน คือ อ่าชื่อสกุลคือ Anthurium อย่างทางด้าน ข้างในอันนี้ก็เป็นพวกอะโลคาเซีย พวกแก้วหน้าม้าเหมือนกัน แล้วก็อย่างลึกๆข้างในตรงนู้น ที่เห็นเป็นใบเขียวๆข้างหลังนั้นนะอันนั้นนั่นไม่ใช่พืชดอกละ เป็นไม้ใบของจริงเลย เออเป็นพวกเฟิร์น โอเค คราวนี้มันมีคำถามบางคำถามที่บางคนสงสัยมากก็คือ เราพูดว่าไม้ใบใช่ไหมแต่ทีนี้เขาอยากรู้ว่าแล้วไม้ใบพวกนี้มันมีดอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีดอกหรือเปล่า อ่าโอเค อย่างต้นเนี้ยเอ่อเป็นไม้ใบเหมือนกัน เขาเรียกว่าเป็นหน้าวัวหูช้าง หรือว่าเป็นอยู่ในสกุลพวกแอนเทเรียม ที่เราเห็นเป็น ช่อดอกตรงนี้ อันนี้คือดอกของมันทั้งหมดเลย อ่ามันจะเป็นอันนี้คือมันเป็นดอกมันเป็นช่อดอกนะ แล้วก็มีดอกเล็กๆๆย่อยๆติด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 กันเป็นเรียงเป็นตับเลย แล้วก็มีใบประดับตัวนี้เรียกว่าสเปซ อือหือ โอเคครับ คราวนี้เราลองมาดูไม้ใบที่ยังไงก็เป็นไม้ใบ ไม่มีทางมีดอกแน่นอน อ่ะอย่างเช่น พืชสองต้นนี้ อันเนี้ยเป็นพืชอ่าในกลุ่มเฟิร์น สองต้นนี้ยังไงก็ไม่มีทางมีดอก เราไม่มีทางเห็นดอกของมันได้แน่นอน เพราะว่า พืชสองกลุ่มนี้มันจะใช้อ่าโครงสร้างที่เรียกว่าสปอร์ก็คือที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลกลุ่มสีน้ำตาลตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มของอับสปอร์ ซึ่งกลุ่มอับสปอร์เนี่ยมันจะมีสปอร์อยู่ข้างใน แล้วสปอร์นี่แหละมันจะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์แทน เมล็ดในพืชดอกนั่นเองครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายในแง่มุมต่างๆของไม้ใบกันนะครับ หวังว่าพวกเราคงสนุก แล้วก็ได้รับความรู้กันไปด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ